ได้แต่น้ำไม่ได้เนื้อหน้าตาเจ้าได้มีความสุขจริงๆนะ
อ๋อก็แน่นอนละสิ
อืม อืม
ตอนนี้จะมีความสุขมากเลยพระธิดาเข้าใจฉันพระโอรสก็น่ารักมากด้วย
นะ โอ้โห น่าอิจฉาจังเลย อืม จะฮะ
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยอืม
เฮ้ยเฮ้ย
ลิงมาจากไหนอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ
มาขวางทางทำไม
อ้าว
เดี๋ยว
อืมอืม เฮ้ยอะไรของเจ้าเนี่ยฮะจะถือกลองแบบเนี้ยจะไปได้หนุ่มกลองยาวเหรอ
เอ๊ะ
อยากจะพูดแต่เขาพูดไม่ได้
หรือว่าละครลิง
อ๋อ
โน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 
สงสัยว่ามันคงจะหลงกับเจ้าของน่ะ
นั่นเหรอ
มาเถอะ
ไอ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 
เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปส่งในเมืองนะ ไปสิไปกับข้าอ้าวอะไรของเจ้าอีกล่ะให้ข้าเหรอฮะ เออเออเออนี่เจ้าเป็นลิงหรือเป็นนกเขาเนี่ย ดีงั้นข้าจะเอาไปให้พระโอรสเล่นถ้าเจ้าให้ข้า
อืม
อะไรของเจ้าอีกอะ
อืม
จะให้หรือไม่ให้เนี่ยฮะ
เออ
ว่าเดาไม่ถูกจริงๆอะตกลงจะเอายังไงกันแน่
ใช่ อือหือนี่มันทำท่าอะไรของมันเนี่ย
เหมือนกับว่ามันอยากจะบอกอะไรกับเราสักอย่างแต่มันพูดไม่ได้นะ
อือหือแม่ทำเตะจุ้ยด้วย
ตกลงว่าเจ้าจะบอกอะไรข้าล่ะฮะ
อ่าเย้ยอะไรของเจ้าเนี่ยเจ้าจะทำอะไรข้าเหรอ ฮะ
อืม
เอ๊ะเออเออเออ
เหมือนกับว่าเขาจะให้เราทำอะไรสักอย่างนะพี่
อืมอ่ะรุกกุกูอืม
ฮะ
เฮ้ย
อ้าวนั่นตัวพี่
ตัวข้ามีอะไรมีอะไรเหรอนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ้าวแล้วลายของข้าหายไปไหนเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิผมตามตัวพี่หายไปหมดเลยอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะฮะ
เอ้า โอ้โหนี่เจ้าทำอะไรกับลายของข้าเอาลายข้ากลับคืนมาเดี๋ยวนี้เร็ว
เอ๊ะแต่เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะพี่นะ
เฮ้ยเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเขาไม่ชอบอ่ะตุ๊กแกตัวอื่นเห็นเข้าแล้วเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนมันจะเอาไปพูดกันเขาไม่เสียสถาบันตุ๊กแกหรือยังไงนี่ทำให้เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้นะถ้าทำไม่เหมือนแล้วก็โดนหลังมือนะจะบอกให้
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็น
อืมอืมไง
นี่ตุ้มต่อมตุ้ม
จะอืมอืมเออ
เขา
โอ้โหน่าเกลียดเหมือนเดิมแล้วสงสัยพี่จะชอบน่าเกลียดแบบนี้นะ
อืม เฮ้ยน่าเกลียดอะไรหล่อจะตายแบบนี้สิค่อยมั่นใจหน่อย
แต่ว่ากลองที่ลิงตัวนี้ถือน่ะเป็นกลองวิเศษนะพี่รู้หรือเปล่า
นั่นน่ะดิอืมอืม
เออฮะมีอะไรอีกล่ะฮะอ๋ออ๋อให้ข้าเหรอ
อ้าว
สาธุสาธุ
อืมแล้วไงแล้วทำไง
เออแล้วเออ
ตุ้มต่อมตุ้มต่อมตุ้มต่อม
อะไรอ่ะ
รู้ตาม
ไม่เข้าใจอ่ะ
สาธุ
อ๋อ งวดนี้มีสาม
เฮ้ยไม่เกี่ยวเหมือนกับมันจะบอกว่าเราสามารถขอพรได้อีกสามครั้งนะพี่
อ๋อ
ท่านฉลาดฉลาดแต่นั่นน่ะโง่โง่
ถ้าคนนี้ก็ใบหวยออนไลน์ดีเลยแสนปมจะจะได้ขอสิ่งที่เจ้าอยากได้
เอ๊ะแต่ว่ามันจะดีเหรอพี่เอ่ออ้าว หายไปไหนซะแล้วอ่ะ
อืม
ดีหวังว่าเจ้าจะใช้มันได้อย่างถูกต้องนะแสนปม
เขาว่าเจ้าคนเนี้ยต่อไปจะเป็นใหญ่เป็นโตในภายภาคหน้านะท่านว่าไหมล่ะเหรอ
เหรอเจ้าเองก็คิดอย่างนั้นด้วยเหรอ
ฟันธงเลย
เออเสร็จไปอีกงานหนึ่งข้าชักจะเหนื่อยแล้วล่ะสิขอข้าพักก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวกางเกงหลุดจะดึงทำไมอีกเล่าเออน่าสะกิดอะไรจะเอาอะไรอีก
นี่นี่นี่ท่านจะข้าอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตเลยหรือยังไงอ่ะ
อ้าวลืมซะสนิทเลยอ่ะ
โอ้ ยขี้ลืมยี่น่ายืมตังค์จังเลยสัญญาเหรอสัญญาน่ะ
ไม่มี สัญญาอะไรอ๋อโทษทีลืมไปเอานะเอานะเอานะอย่างงอนอย่างงอน
อืม อืม อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวข้าจะส่งเจ้ากลับไปอยู่เขาดินสบายๆดีไหม
โอ้ยเดี๋ยวท่านลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ ช่วย
ไม่ลืมนะ
อืมพอเสร็จนาฆ่าโคถึกพอเสร็จศึกฆ่าขุนพลเลยนะท่านเนี่ย
สำนวนอะไรของเจ้าอีกล่ะเนี่ยฮะ
ว่า ก็จำไม่ได้หรือไงก็ท่านบอกว่าถ้าข้าทำงานให้ท่านเสร็จแล้วท่านจะให้รางวัลข้าตอบแทนยังไงล่ะ
อ้าวเราบอกกับเจ้าไปอย่างนั้นเหรอ
อืม
อ้าวตกลงตกลงอยากได้อะไรก็ว่ามาอยากได้กะปิหรือว่าทุเรียนล่ะ
โอ้ย กลิ่นแรงๆทั้งนั้น
อ๋อ เงินกะทิเจ้าหลิงบ้าลิงผีทะเลอยู่ดีๆก็หายไปมันทำให้เอียงแก้มคอยแล้วก็จากไปมะลิโกรธนะด้วย เปียกผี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 เอาตายแล้วผีใช่หรือเปล่า
อืมเฮ้ย โอ้โห น้องมะลิไม่ใช่ผีจ้ะพี่กะทิเองจ้ะ
อ้าวกะทิเองเหรอจ๊ะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เพิ่งจะโผล่มานะจ๊ะเนี่ยไปไหนมา
โอ้ยหล่อๆอย่างนี้จะมีลิงที่ไหนหล่อได้สะเทือนฟ้าสะเทือนดินอย่างเงี้ยจ้ะ
โอ้ชอบ
เฮ้ย
มันไส้
ตอนนี้แสนปมได้กลองวิเศษที่สามารถจะขออะไรก็ได้มาแล้ว ส่วนเขาจะขออะไรน่ะเรามาลุ้นกันต่อในท้าวแสนปมตอนหน้านะครับ
มองคน จงมองที่ความดี คนดีงดงามที่หัวใจ คนเรา เลือกเกิดกันไม่ได้ แต่เราเลือกได้ที่จะเป็นคนดี